สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับหมูหันครับ
โอ้มือนี่หมูหันไหนมาเห็นพี่ต้อมแบบแปลกใหม่
ครับ
ผมนะครับมาเปิดไปนี่เป็นคนแรกนะพี่เนาะ
ครับผม
อันนี้คือพี่ต้อมถาวรฟาร์มคือเลี้ยงงัวพี่
ครับ
วันนี้เป็นอย่างพี่ก็ได้มาเลี้ยงควายพี่ที่เนี่ย
พอดีว่า ช่วงหนึงพ่อเราว่าเราอยากเลี้ยงควายนะครับเพราะว่ามันนั่น เห็นในกระแสควายกะกำลังดีแล้วกับมันมีพื้นที่อยู่ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ทางล่าง
ครับ
ก็เลยซื้อมาให้พ่อแล้ว สามตัวครับรวมลูกหน่อยน้ำนะครับ
ครับ
มานี่
อ่ะมาที่นี่ก็เลยว่าไงตามกระแสผมเนาะพี่เนาะ
ครับผม แม่นครับแม่นครับ
วันนี้พี่ต้อมได้ว่าวันนี้มันเขาเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายเนี่ยมันพฤติกรรมคนละแบบกัน
แม่นครับแม่นครับ
เพราะว่าเขาถนัดเลี้ยงงัวมากกว่าเลี้ยงควาย
ถูกครับแล้วก็พื้นที่ตรงฟาร์มนี่มันจะโน้นนะครับมันจะเหมาะกับงัวมากกว่า
ครับเพราะควายต้องนอนน้ำบางทีนะมันเนาะครับพี่
ครับแม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าทีนี้ผมเบิ่งแล้วควายตัวนี้คือทรงไงเลยพี่นะครับก็คือถือว่ากระดูกแข้งขาดีในนังดีเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ควายตัวนี้อายุกี่ปีแล้วพี่
กำลังสิเข้า2 ปีครับ
กำลังจะเข้า2 ปีนะพี่เนาะนะครับตัวนี้อายุประมาณ2 ปี
ครับ 2 ปี
นะครับก็เป็นควายสายพัฒนาได้เนาะพี่เนาะตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เอา วัดมือว่านนี่134 35นี่ครับ
ประมาณ134 135เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
วัดเมื่อวานนี้เพราะว่าอายุ2 ปี
ครับ
เขามีการเจริญเติบโตครบถึง5 ปีฐานะควายแม่นี่คือในลูกครบ3ตัวนี่คือจะหยุดการเจริญเติบโตพี่น้องตอนนี้นะครับควายเพิ่ง2 ปีเขามีโอกาสที่ง่ายไปหลายครับพี่น้องเพราะว่า ว่าไงว่าตัวนี้นะครับเขา เพิ่งอายุ2 ปีนะครับสูง134ก็ถือว่ามีอนาคตถึง140แน่นอนได้มันว่าฮอดบ่คิดว่า
ครับ คิดว่าฮอดครับคิดว่าน่าจะฮอดครับ
น่าจะฮอดเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเชื่องดีเนาะไอ้เนาะนะครับเชื่องดีกระดูกแข้งขาสมส่วนตัวนี้นะครับ
ครับ
บัดนี้ได้ยินข่าวว่าเขาถึงรอยเสื่องไว้ที่ไหน
แม่นครับพอดีตอนอยู่คอกเก่าเขานั่นมีอั่น มีพ่อควายครับเป็นสายของเบิ่มอะครับ
ครับ
อายุ3 ปี
ครับ
ก็ส่วนสูงก็150กว่าๆอยู่ครับมันก็เป็นควายน้อยคือกันล่ะมันก็เลย
ครับ
มันเล่นน้ำกันมันก็เลยไอ้ <laughs> ไปลอยครับ <laughs> ลอยกัน
ว่าไงว่า
ครับ
เรียนคือถ้าปกติแล้วฐานะควายนะครับผมเคยเลี้ยงมาแต่ผมเลี้ยงหน่อยผมจำความได้เลย
ครับ ครับ
นะครับฐานห้าเลี้ยงควายฝูงเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะไม่รู้เลยว่าเขา พอขึ้นตอนไหน
ครับ
หู้แต่ว่ามือนี้ควายเอาลูก เพราะว่าเขาก็จะวนลูปนั่นแหละคือผสมกันเรื่อยๆครับ
ครับ เจ้าของเจ้าของเก่าเพิ่นว่ามันมีอาการเป็นสัตว์แล้วมานี่มันไปลอยกันมานี่หลังจากนั้นมามันก็ผ่านมาสองรอบผมก็เลยไปเอามานะครับ
ประมาณนี้ ครับอ่ะโอเคแสดงว่านี่คือพ้นสองรอบแล้ว
ครับผม ครับ
พี่ครับมาที่นี่จังสี่ขายในพี่ตัวนี้
คันประกันท้อง ประกันท้องก็คือว่ามาเซาแล้วมีท้องก็สิฮ้องไว้อยู่59ครับ
59,000 บาท
ครับผม
เอาพี่น้องครับควายตัวนี้อนาคตไปอีกไกลเพราะว่ามันเป็นควายหน่อยสายพัฒนาอยู่พี่น้องครับอายุแค่2 ปีความสูง134 ถ้าเขาเลี้ยงก็ดีมีโอกาสแง่ก็นี่หลายพี่น้องครับตัวนี้บันนี้เพิ่นบอกว่าประกันทองเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ ราคานี้ครับ
ราคา59,000 บาทนะพี่เนาะ
ครับ
ผมว่าหนาเขาก็งามมันเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
หนาก็งามดีพี่น้องครับแค่เป็นควายหน่อยที่เขาถือร้อยซึ่งเนาะ <laughs> บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นครับ
ครับ
ราคา59,000 บาทมีโอกาสโตอยู่นะพี่เนาะ
กรอบร้อย ผมว่าน่าจะมา140อยู่ครับ
น่าจะหอดเนาะครับเนาะเพราะแม่เขาเกือบ140หน่อยเนาะ
ครับผม
ไปไปดูตัวต่อไปพี่ที่นี่ครับตัวต่อไปเดี๋ยวให้พ่อแล้วเอามาให้นะที่นี่ครับวันนี้คืออันนี้คือแม่สาวน้อยนะครับเดี๋ยวให้พ่อจูงมาเลยนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ปกติแล้วพ่อเราที่มักจูงตั้งแต่งัวครับแล้วก็เราเห็นงัวพอพันธุ์บันนี้พี่ต้อมก็เลยยัดเยียดให้พ่อเราเป็นนายห้อยควายฝึกเลี้ยงควายน้ำวันนี้นะครับเลยลองเบิ้งนะครับพี่น้องครับวันนี้ต่อไปเป็นแม่กับลูกครับตัวนี้นะครับ เป็นแม่ลูกนะครับเพิ่นบอกว่าแม่สูง139เนาะไอ้
ครับ ประมาณ138 39ครับ
นะครับ
ครับ
ประมาณ138 139นะไอ้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นควายสายพัฒนาจริงๆแล้วนะพี่น้องครับควายนะครับ ถ้าเขาบ่อยนอนน้ำผิวหนังเขาจะแห้งครับ นะครับบัดที่นี่อยู่นี่เขาเป็นโน้นว่ามีน้ำนอนไอ้เนาะ
ครับน้ำบ่ถึงครับ
ครับเบื้องแล้วตัวนี้เขาเพิ่งในลูกจักตัวหนึ่ง
น้ำก็อยู่ไกลจักหน่อย ตัวนี้ลูก
ลูกสองอะเนาะ
สองครับ แม่นครับคันติโตในท้องต่อไปก็สิเป็นตัวที่สาม
ครับตัวนี้เขาสูงเท่าไหร่ไอ้ควายตัวนี้
สูง137 38นี่แหละครับ
37 38 39แล้ว
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละ
แต่วัดได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ ประมาณนี้แหละครับ
แต่ที่นี่นะเขาจึงเป็นควายที่ยังอายุให้หลายพี่น้องครับนะครับเป็นควายน้อยอยู่ว่าน้อยหรอกคือว่าเป็นควายแม่พันธุ์ที่ได้เต็มลูกตัวที่สามควายเต็มแต่ที่นี่เขากับเบื้องจากเขาเบื้องจากฟันของเขาเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้ผสมไม่ได้
เดี๋ยวนี้เพิ่งให้กิน CK Ford Mix ครับ
ว้า
<laughs> เพิ่งได้ของดีมากครับ เดี๋ยวคิดว่าบ่โดนนะครับ
บ่โดนหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับ
ตัวนี้เอาลูกเขาตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวนี้จะเดือนไอ้ควายตัวนี้
สองกว่าครับ
2 เดือนนะครับพี่น้องครับผมเบิ่งแล้วควายตัวนี้ถือว่าควายทรงลูกนะเพราะว่าแข้งขาเขาก็ยาวอายุแค่2
ครับ
เดือน
ครับ
อัตลักษณ์ควายไทยได้แข้งขาก็ดีตัวนี้ครับตัวลูกตัวผู้หน่อยเนาะ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้อันนี้ควายตัวแม่สูงประมาณ137 38นะครับกำลังให้กินซี่แค่มีควายเสียผสมพันธุ์ได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ที่นี่ผมถามนะครับราคาไอ้ตัวนี้
ราคาอยู่63ครับ
63,000 บาท
ครับผม
ไอ้สมัยได้กี่นะควายสูง135บวกขึ้นไปแล้วได้ลูกแล้วเนี่ยครับประมาณอยู่ตลาดนะเขาจะห้อง7
ครับ
8 9 หมื่นคนนี้ไอ้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ว่างานมาตามกระแสตามราคาตัวนี้ได้เนาะ
ครับ ตามราคา ครับแม่นเอาไปพัฒนาต่อครับ
นะครับเอาไปพัฒนาต่อ
ใส่ ใส่พอใหญ่ๆก็สิลูกไป140 50พุ่นล่ะครับ
เอาพี่น้องครับถ้าผู้ใดทุนหน่อยอยากจะเอาไปเลี้ยงต่อยอดครับคือถ้าซื้อควายแบบนี้ไปเขาบ่ต้องเสียเวลาคือ
ครับ
แม่ได้ลูกตัวผู้แล้วนะครับตอนนี้ในท้องผสมบัดนี้ลูกเขาหลีกปีหนึ่งก็ได้
ครับ
2-3 หมื่นแล้วครับบัดนี้เหลือแม่อีกบ่เกิน30,000นะครับ
ครับ
มันก็ถือว่าบ่ขาดทุนอ้ายเลี้ยงแบบนี้
ครับ
ขาดทุนไว้ว่ะผมว่าแทบว่าขาดทุนเนาะ
ผมว่าบ่ขาดทุนครับเป็น
เพราะว่าถ้าเลี้ยงเสือสื่อควายหน่อยไปเสียเวลาก็สีง่ายก็สีทอง
ครับ
ก็สิได้ลูกแต่ตอนนี้เขาได้ลูกแล้วเขาก็พัฒนาพอสมมติว่าเขาเตี้ยก็ใส่พ่อที่สูงอาจจะใส่ช้างอุดรอาจจะใส่ตัวที่มันสูง
ครับ ครับ แม่นครับ ท้องสุกไปจั่งซี้เนาะ
แมนเพื่อพัฒนาให้ลูกของเขามันสูงขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
ผู้ใดที่ทุนหน่อยแต่ผมบอกแล้วตัวนี้สามารถสูงขนาดนี้ก็ถือว่าพัฒนาต่อได้เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจอยากจะได้ควาย3ตัวนี้นะครับติดต่อในไอ้
062ครับ
062
469
469
9354ครับ
9354เนาะ
ครับผมถาวรฟาร์มครับ
มีอะไรฝากถึงเพื่อน FC มันนะพ่อพี่ครับวันนี้
ก็ยังมีงัวอีก2ตัวครับ
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ
ได้ครับ
พี่วันนี้ผมมาถามแล้วพี่บอกว่าตอนนี้นะครับก็คือผมมาเฮ็ดคลิปให้พี่คือเป็นคนเปิดป้ายให้พี่
แม่นครับเป็นคน
เมื่อนี้จะมา
ครับ ว่าอาจจะเป็นรอบๆสุดท้ายของถาวรฟาร์มก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ภารกิจค่อนข้างจะ หนักหน่วงอยู่ครับเดี๋ยวพอ ยากเรื่องครอบครัวแล้วก็มีพอดีเปิดกิจการ นำนะครับแล้วก็งานประจำก็ค่อนข้างจะหนักอยู่แต่ว่าผมก็เลยว่า อาจสิ ก็เลยคิดพ้อหมูหันเพราะว่าโอ้มันหลายปีที่แล้วนะครับหมูหันมาตอนนั้น กำลังเริ่มเฮ็ดฟาร์มใหม่ๆนะครับ มางวดนี้ก็อาจสิเป็นคลิป
คลิปสุดท้ายเจ้
สุดท้ายเลยครับอาจจะเป็นปิดท้ายเลยก็ได้เพราะว่าภารกิจในการเฮ็ดฟาร์ม การแบ่งสรรเวลามันก็น้อยลงนะครับ
ครับ
ก็อาจสิ บ่แน่ครับนะคันสมมุติว่าเรามีเวลาจัดสรรเวลาหรืออนาคตมีเวลากับมันก็สิอาจสิเฮ็ดฟาร์มต่อมันก็ยังม่วนอยู่แต่ว่าณเดี๋ยวนี้
ให้ความสำคัญกับลูก
ให้ความสำคัญกับเด็กน้อยครอบครัว
ครับ
ก่อน
กับลูกกับเมียก่อนเพราะว่าบางทีเขาเติมเต็มมันแบ่งเวลาให้ได้น้อยเนาะ
ก็ แม่นครับ แม่นครับเขาใหญ่ไปเรื่อย
แล้วก็ อันที่สองพอแล้วก็เท่าไปหนา
แม่นครับ
ครับ
ก็เลยว่ามาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องที่เอาไปพัฒนาต่อนะครับไป ใส่พอใหญ่ๆแบบหมูหันว่านะครับก็สิดึงความสูงขึ้นมาอีก ครับ
ผมสิมีโอกาสเห็นหน้าอีกบ่ครับที่นี่
<laughs> เห็นอยู่ครับ <laughs> เห็นอยู่ครับ
บ่นะครับบ่
อันมีเวลาว่างก็สิไป พ้อกันอยู่งานประกวดครับยังมักอยู่ครับยังมัก
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้
งัวควายอยู่ ครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ